คลิปนี้ มานำเสนอมีดหมอ มีอยู่ทั้งหมด3ขนาดทั้งหมด5ขนาด อันนี้เฉพาะ พวกด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักงา มันจะมีอยู่ทั้งหมดหลายไซส์เหมือนกัน ไซส์แรกก็คือไซส์สาลิกา ความยาวอยู่ประมาณ3นิ้ว อันนี้สาลิกา อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดสาลิกา มีดหมอสาลิกาหลวงพ่อเดิม เป็น งาแกะนะ เป็นเนื้อแกะ อย่างนี้เรียกว่ามีดหมอสาลิกา ขนาดสั้นๆเล็กๆ ขนาดที่2เรียกว่ามีดปากกา อย่างนี้มีดหมอปากกาเนี่ยจะเป็นสามเล่มนี้จะเป็นสามกษัตริย์ มีดหมอปากกา ขนาดประมาณ4นิ้วครึ่งถึง5นิ้ว แล้วก็จะมีมีดหมออีกอันหนึ่งเป็นไซส์ค่อนข้างพิเศษมาหน่อยก็คือเป็น ไซส์ปากกาเหมือนกันแต่ จะอ้วน จะอ้วน แต่ว่า ดูงานี่จะ เก่ามากเป็นสีน้ำตาล ไซส์ต่อมาเขาเรียกว่าไซส์กระเทย ไซส์กระเทยอันนี้ไซส์กระเทย ไซส์กระเทยก็จะประมาณ6นิ้ว7นิ้วนะ6นิ้ว7นิ้วเป็นไซส์กระเทย อันนี้ความยาวประมาณ7นิ้วรวมด้าม และสุดท้ายก็คือไซส์ พกพา ไซส์พกพา อันนี้เป็น ความยาวอยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะ8นิ้วครึ่ง9นิ้ว9นิ้วครึ่งเป็นขนาดพกพาเพราะฉะนั้น ตัวอย่างมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่เป็นมีดมาตรฐานก็จะ มีไซส์ประมาณนี้ก็จะมีไซส์พิเศษออกมาอีกบ้างแต่ว่า ก็ มีเลยไปถึง10ก็มี10นิ้วอย่างเนี้ย ดูตัวอย่างว่า ความเก่าของงา ดูความเก่าของเงิน แล้วก็ดูความเก่าของนาคที่อยู่ตรง ติดกับ ด้ามมีดติดกับงาเนี่ยจะเป็นนาค จะเป็นนาค จะเป็นเงินเป็นนาค ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านั้นเราเรียกว่า มีด ควานช้าง อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้มีตั้งถึง15นิ้ว16นิ้ว ยาวใหญ่ ใหญ่ยาว16นิ้ว15นิ้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าควาน มีดควานช้าง แล้วก็มีดควานช้างที่อย่างเป็นไม้ก็มี อย่างไม้ มีดด้ามไม้ฝักไม้ เนี่ย ความยาว 16 นิ้ว 17 นิ้ว จะเป็นนับเป็นควานช้าง ยาวได้ถึงสุดก็คือ 18 น่าจะ 18 นี่ อย่างนี้ มีดยุคต้น อันนี้มีดด้ามไม้ฝักไม้ ลายต้นๆ ก็คือลายผีเสื้อนะ นี่เทียบเคียงขนาดมีดหมอ แล้วก็ยังมียุคต่างๆ มียุคต้นจริงๆ เลย อันต้นจริงๆ ต้นหลวงพ่อเดิมจริงๆ เลย ยุคต้นแท้ๆ เลยแหละ อันแท้เลยก็คือเป็นงานจากบ้านท่าน้ำอ้อย พยุหคีรี อยู่ใกล้ๆ วัดพระปรางเหลือง หลวงพ่อเงิน ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้สร้างผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาทำมีดหมอหลวงพ่อเดิม เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเดิม นี่ อันนี้เป็นยุคต้นจริงๆ เนี่ย ด้ามจะเป็นเขากวาง ด้ามเป็นเขากวาง ปิดท้ายด้วยเงิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนาค แล้วก็จึงลายแหมพยุหคีรีเหมือนเดิมเหมือนกัน แต่ว่าลายตอกมีไข่ปลาเหมือนกัน มีไข่ปลา อันนี้ยิ่งต้นแท้ๆ ต้นจริงๆ ลายมีดก็จะต่างจากลายมีดหลวงพ่อเดิม แต่ไปทางหลวงพ่อลุ่ง อันนี้มีในหนังสือหลวงพ่อเดิมอยู่ มีเทียบเคียงกับหนังสือ อันนี้ยุคต้นจริงๆ ช่างท่าน้ำอ้อย สมุนท่าน้ำอ้อย ถ้าเป็นมีดหมอยุคต้น นี่เป็นมีดหมอตีร้อนจะเป็นอย่างนี้